ทำเลยลูกไม่ผิดหรอก เอออย่าไปกลัว
เราเอาสีก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ลูก ที่ครูสอนอ่ะตรงไหนมันเข้มเราก็ใส่น้ำหนักอ่อนตรงไหนมันอ่อนเราก็ใส่น้ำหนักเข้มแค่นั้นเอง พยายามยกภูกันนะลูก เราอ่ะเดี๋ยวครูบอกให้ มันเป็นอย่างนี้ สมมุติมันข้นไปอ่ะเราต้องใส่น้ำเราไปเอาฟอกกี้ สีชมพูอ่ะ มันจะมีฟอกกี้สีชมพู เนี่ยดูครูทำ สีมันเยอะไปมันเลยเป็นอย่างนี้ลูกแล้วก็วิธีทาเราผิดวิธี เราต้องทาอย่างเงี้ยไปข้างหน้าเนี่ย แต่ถ้าเราทาทวนทวนทวนเข็มเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าถ้าเราทาไปด้านเดียว อย่างนี้เข้าใจไหม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวรอมันแห้งเราค่อย โอ้สวยมาก เออ